สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูในต่อดูในเรื่องของโจทย์การนับหัวนับขานะคะ โจทย์การนับหัวนับขาเนี่ยจะเจอกันอยู่เรื่อยๆบ่อยๆนะคะในการสอบหลายๆที่นะคะก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้วิธีการคิดอาจจะสับสนอ่านโจทย์แล้วงงมีอันนู้นอันนี้มีสัตว์ตัวนู้นตัวนี้นับขานับขานะคะ อาจจะยังไม่รู้วิธีการคิดนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะคะที่ครูจะนำมาจะมานำเสนอในวิธีการคิดนะคะก็จะมีทั้งวิธีการคิดที่แบบ แบบเด็กๆนะคะง่ายๆวาดภาพประกอบนะคะแล้วก็ค่อยๆใช้สมการไปนะคะหลายๆวิธีเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะว่าโจทย์ข้อนี้จะต้องคิดยังไงบ้างนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่ามีไก่และหมูนะคะอยู่ในบ้านรวมกันหนึ่ง สิบสองตัวนะคะถ้านับขาดูแล้วนะคะพบว่าขาของไก่มีมากกว่าขาของหมูหกขาถามว่าหมูมีกี่ตัวนะคะเอ่อ เอาวิธีแรกก่อนวิธีแรกเนี่ยครูจะใช้วิธีการวาดภาพประกอบนะคะอ่ะวาดภาพประกอบนึกภาพตามนะคะมีหมูมีไก่นะคะรวมอยู่ในบ้านสิบสองตัวเพราะฉะนั้นสิบสองตัวก็คือสิบสองหัวถูกต้องไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองตัวคือสิบสองหัวนะคะหลังจากนั้นนับขาดูแล้วพบว่าขาของไก่มากกว่าขาของหมูหกขา แต่ธรรมชาติแล้วไก่กับขาไก่หนึ่งตัวมีสองขาถูกไหมคะ หมูหนึ่งตัวมีสี่ขาเพราะฉะนั้นไก่สองตัวจะมีขาเท่ากับหมูหนึ่งตัวถูกไหมคะไก่สองตัวจะมีขาเท่ากับหมูหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นครูจะวาดภาพแบบนี้ค่ะ ไก่สองตัว กับหมูอีกหนึ่งตัวมีขาเท่ากัน เห็นไหมคะ อันนี้คือเพื่อที่เราจะได้หาดูว่าไอ้ที่มันมากกว่าขาของไก่ที่มันมากกว่าหมูเนี่ยมันคือตรงไหนแต่เราจะเช็คไปทีละ ในแต่ละส่วนเนี่ยให้มันเท่าๆกันไปก่อนแล้วเศษที่เหลือค่อยจัดจัดจัดระเบียบขาทีหลังโอเคไหมคะอ่ะขั้นต้นแบ่งไปสามตัวโดยมีไก่สองตัวมีหมูหนึ่งตัวอันนี้คือขาเท่ากันถูกไหมคะไก่สองตัวสี่ขาหมูหนึ่งตัวสี่ขามีขาเท่ากันนะคะต่อไปก็แบ่ง ไก่สองตัวอีกแล้วหมูอีก สามตัวเอ้ยหนึ่งตัวเหมือนกันกลายเป็นสามตัว ขาเท่ากันนะคะเพื่อที่เราจะได้เช็คดึงส่วนที่มันขาเท่ากันออกไปก่อนแล้วส่วนที่เหลือนะคะจะได้รู้ว่าเราจะต้องเพิ่มเติมหมูไก่ยังไงนะคะอ่ะไปต่อค่ะตัวนี้ขาไก่สองตัวแล้วก็หมูอีกหนึ่งตัวกลายเป็น ขาเท่ากันทั้งสามส่วนนี้เนี่ยคือมีขาเท่ากันหมดเลยถูกไหมคะมีขาเท่ากันหมดเลยทีนี้เหลือตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าขาของไก่ มากกว่าขาของหมูถ้าถ้ามาถึงจุดนี้แล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเราเราทำเหมือนเดิมจะกลายเป็นว่า จะกลายเป็นว่า จะกลายเป็นว่าหมูกับไก่ มีขาเท่ากันหมดเลยถูกไหมคะถูกไหมคะถ้าเราทำเป็นขาหมูกับขาไก่เหมือนรูปแบบเดิมที่เราทำมาสี่ สามบล็อกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะจะกลายเป็นว่าขาหมูกับขาไก่จะมีค่าเท่ากันซึ่งมันผิดผิดเงื่อนไขจากที่โจทย์ให้มาถูกไหมคะไม่เหมือนกับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้มาคือขาไก่ มีมากกว่าหมูอยู่หกขา ทำยังไงคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไม่ใช่ขาหมูแล้วล่ะต้องเป็นขาไก่ถูกไหมคะก็จะกลายเป็นว่าไก่ ตรงนี้เป็นไก่หมดเลย ระหว่างนี้ระหว่างนี้ระหว่างนี้เท่ากันหมดเลยแล้วอันนี้ส่วนที่เกินของไก่ออกมาหกขานี่คือส่วนของขาของไก่ที่มีค่าที่มีมากกว่าขาของหมูหกขา แค่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ปุ๊บจะปรากฏว่าไก่มีกี่ขาคะไก่มีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวเก้าตัวก็กี่ขาไก่ อ่ะไก่ เก้าตัว เก้าตัวเท่ากับเก้า สอง สิบแปดขาถูกไหมคะส่วนหมูหมูกี่ขาเอ่ยหมูหนึ่งหมูสองหมูสามหมู มีสามตัวเท่ากับกี่ขาคะแปด สามอ่าสาม สาม สี่ สิบสอง สิบสองขาสรุปแล้วมีขามากกว่ากันอยู่หกขาตามเงื่อนไขเป๊ะเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วว่าหมูตอบสามตัว โอเคไหมคะอ่ะอันนี้คือวิธีแรกสำหรับคนที่เข้าใจโจทย์แต่ว่าไม่รู้วิธีคิดก็สามารถใช้วิธีการวาดภาพประกอบก็ได้นะคะคณิตศาสตร์จะง่ายขึ้นนะคะถ้าเข้าใจโจทย์แล้วก็บางครั้งใช้การวาดภาพในการแก้ปัญหาก็สามารถช่วยได้เช่นกันนะคะอ่ะอันนี้เป็นสำหรับวิธีแรกเดี๋ยวไปดูวิธีต่อไปวิธีต่อไปจะใช้ในเรื่องของการแก้สมการ ใช้สมการมาช่วยนะคะสมการมาช่วย ทำไงตรงนี้ครูขออนุญาตลบได้ไหมคะขออนุญาตลบนะ อ่ะ ภาพตรงนี้ขออนุญาตลบอ่ะทีนี้มาดูวิธีที่สองวิธีที่สองใช้สมการ สมการเริ่มต้นที่ครูจะทำให้ดูเนี่ยเป็นสมการที่เป็นตัวแปรเดียวนะคะเป็นสมการตัวแปรเดียว จากข้อมูลมีทั้งหมูทั้งไก่ถูกไหมคะแล้วโจทย์หาหมูเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดให้หมู มี x ตัว ถูกไหมคะหมูมี x ตัวแล้วในบ้านเนี่ยมีหมูกับไก่รวมกันเป็นสิบสองตัวแสดงว่าไก่มีกี่ตัวคะ ไก่มีสิบสองลบ x ตัว ถูกไหมก็คือเอาทั้งหมดลบออกด้วยของหมูก็จะกลายเป็นของไก่ถูกไหมคะอันนี้คือจำนวนตัวแต่ ต้องพ่วงไปด้วยจำนวนขาด้วยถูกไหมคะไก่ x ตัวเอ้ยไม่ใช่ไก่หมูหมู x ตัวมีกี่ขา หนึ่งตัวมีสี่ขาเพราะฉะนั้น x ตัวก็เอาสี่เข้าไปคูณเป็น สี่ x ขา ถูกไหมคะอ่ะอันนี้ทำนองเดียวกันไก่สิบสองลบ x ตัวก็จะกลายเป็นเอาสองเข้าไปคูณกับสิบสองลบ x ไก่หนึ่งตัว มีสองขาไก่สองตัวมีสี่ขาเพราะฉะนั้นหาจำนวนขาก็แค่เอาสองเข้าไปคูณกับจำนวนตัวถูกไหมคะก็ได้แล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นทำยังไงต่อ เอ่อเขาบอกว่าขาของไก่มากกว่าขาของหมูหกขา ขาของไก่เขียนในรูปสมการได้เลยอันนี้คือขาของไก่ถูกไหมคะ ขาของไก่มากกว่าขาของหมูอ่ะก็จะเป็นสองคูณกับสิบสองลบ x อ่ะ มากกว่าครูใช้ลบแต่ว่าตัวมากเป็นตัวตั้งลบด้วยขาของหมู แล้วจะมีค่าเท่ากับหกถูกไหมคะขาของไก่มีค่ามากกว่าขาของหมูอยู่หกขา โอเคนะหลังจากนั้นก็แก้สมการค่ะแก้สมการปกติ ถอดวงเล็บโดยใช้การแจกแจงเอาคูณเข้านำสองเข้าไปคูณสองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ลบ สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับหกข้างนี้เป็นหกเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรถูกต้องไหมคะหลังจากนั้น คำนวณต่อ เอ่อตรงนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นลบ หก เอ็กซ์ ถูกไหมคะ คู่นี้เป็นลบ หก เอ็กซ์ นะ อันนี้ยี่สิบสี่ลบ หก เอ็กซ์ เท่ากับหกหลังจากนั้นย้าย ย้าย หก เอ็กซ์ มานี่ได้ไหม อ่าย้าย หก เอ็กซ์ แล้วย้ายหกไป ตามทันไหมคะทันเนาะ อ่ะ ย้าย หก เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะจากลบย้ายมาเป็นบวกนะคะเป็นหกบวก หก เอ็กซ์ ข้างนี้ก็จะเหลืออยู่ยี่สิบสี่ขอตอบตรงนี้นิดนึงนะคะข้างนี้จะเหลือเป็นยี่สิบสี่แล้วยังไงต่อเอ่ย ย้ายหกตัวนี้ไปจากบวกอยู่ย้ายไปลบกลายเป็นยี่สิบสี่ลบหกเท่ากับ หก เอ็กซ์ ถูกไหมคะ เนาะ ตามทันนะคะข้างนี้เหลือ หก เอ็กซ์ ย้ายหกจากบวกอยู่ย้ายไปลบก็จะเหลือข้างนี้จะเหลืออยู่สิบแปดเท่ากับ หก เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับนำหกจากคูณอยู่ย้ายไปหารก็กลายเป็นสิบแปดหารหกเพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับสามแล้ว x ของเราแทนด้วยอะไร x ของเราแทนด้วยหมูเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นหมูก็มีสามตัว อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะคือใช้สมการตัวแปรเดียวกับอีกวิธีหนึ่งถ้าใครสามารถมีความรู้ถ้าใครมีความรู้พื้นฐานที่ระดับสูงขึ้นมาหน่อยใช้วิธีการแก้สมการสองตัวแปรก็ได้นะคะสองตัวแปรยังไงก็เบื้องต้นเลยให้หมู ให้หมูเป็น x ตัว ให้ไก่ เป็น y ตัว แสดงว่าจำนวนขาอ่ะจำนวนขาจำนวนขาของหมูก็เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ขา ถูกไหมคะนำสี่เข้าไปคูณจำนวนตัว เหมือนกันกับไก่ไก่มีอยู่ y ตัวนำสองเข้าไปคูณกับจำนวนตัวก็กลายเป็น สอง y ขา ถูกไหมคะเป็น สอง y ขาแล้วหลังจากนั้นทำไงต่อ จากข้อมูลตรงนี้ เอามาเขียนเป็นสมการ สมการแรกมาจากไหนสมการแรกมาจากหมูไก่รวมกันเป็นสิบสองตัว x บวก y ต้องเท่ากับสิบสองเป็นสมการที่หนึ่ง เห็นไหมคะ หมูมี x ตัว y ไก่มี y ตัว x บวก y รวมกันเป็นสิบสองเป็นสมการที่หนึ่งต่อไป ขา ขาของไก่มากกว่าขาของหมูอยู่หกขาขาของไก่คือ สอง y มากกว่าขาของหมูคือลบ สี่ x เท่ากับ หก เป็นสมการที่สอง เห็นไหมคะ หลังจากนั้นกำจัดตัวแปร เวลาแก้แก้ระบบสมการหรือสมการสองตัวแปรเนี่ยจะต้องกำจัดตัวแปร เวลาเราจะกำจัดตัวแปรเราก็เล็งไว้เลยว่าเราอยากจะกำจัดตัวแปรไหนนะคะ อยากจะกำจัด x หรืออยากจะกำจัด y ถ้าอยากจะกำจัดตัวใดก็ตาม ต้องทำให้ตัวเลขข้างหน้ามันเท่ากันก่อน ทำยังไงถึงจะเท่ากันก็หาตัวมาคูณหรือหาตัวมาหารตลอดสมการนะคะ ตรงนี้เรากำหนดให้หมูเป็น x เพราะฉะนั้นเราจะคง x ไว้จะกำจัด y จะกำจัด y นะคะ เราให้หมูเป็น x นะ เพราะฉะนั้นเราจะคง x ไว้นะคะ แล้วจะกำจัด y ตอนนี้ y มีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งกับสอง ตัวเลขข้างหน้าเป็นหนึ่งกับสอง มันยังไม่เท่ากัน เราจะต้องทำให้มันเท่ากันก่อนนะคะ ทำให้มันเท่ากันทำยังไง ก็นำสองไปคูณสมการที่หนึ่ง สองไปคูณสมการที่หนึ่งนะ คูณตลอดสมการเลย กลายเป็นสองไปคูณ x ด้วย กลายเป็น สอง x บวกกับ สอง y เท่ากับ ยี่สิบสี่ เป็นสมการที่สาม เห็นไหมคะ หลังจากนั้นตอนนี้ y กับ y เท่ากันแล้ว เห็นไหมคะ สอง y กับ สอง y สอง y ตัวนี้ มีเครื่องหมายข้างหน้าเป็นบวกนะคะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันให้นำสองสมการมาลบกัน แต่ถ้าเครื่องหมายข้างหน้าต่างกันให้นำสองสมการมา บวกกัน โอเคไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ก็นำสองสมการมาลบกัน โดยที่ครูจะใช้ตัวไหนเป็นตัวตั้ง ตัวมากเป็นตัวตั้งแล้วกัน เป็นสมการที่สามลบสมการที่สอง นะคะ สมการที่สามลบสมการที่สอง สมการที่สามเป็นตัวตั้งคือ สอง x เป็นตัวตั้ง ลบด้วยสมการที่สอง ลบด้วยลบ สี่ x นะ ลบด้วยลบ สี่ x นะคะ เพราะว่าสมการที่สองเหลือลบ สี่ x อันนี้ข้างนี้ลบเสร็จแล้ว เพราะตัวนี้หายแน่นอน สอง y ลบ สอง y เหลือศูนย์หมด ถูกไหมคะ ส่วนข้างนี้เหลืออะไร เหลือ ยี่สิบสี่ ลบหก เวลาลบลบแยกข้างของใครของมันนะคะ ข้างนี้ข้างซ้ายก็ลบกับข้างซ้าย ข้างขวาก็ลบกับข้างขวา โอเคไหมคะ อ่ะ อันนี้เหลือ สอง x นะ ตรงนี้เหลือ สอง x ดึงลงมา ถูกไหมคะ เป็นตัวตั้ง ลบด้วยลบ สี่ x เห็นไหมคะ อ่ะ x เขียนสวยๆหน่อย ลบ สี่ x เท่ากับส่วนข้างนี้ก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ ลบหก ส่วนไอ้ สอง y กับ สอง y เนี่ยมันลบกันหายไปแล้วเหลือศูนย์ ถูกไหมคะ หลังจากนั้นก็ดำเนินการลบเจอลบตรงนี้กลายเป็นบวก กลายเป็น สอง x บวก สี่ x เท่ากับ หก x หก x เท่ากับ สิบแปด ถูกไหมคะ หก x เท่ากับ สิบแปด แสดงว่า x เท่ากับ สิบแปด หาร หก ซึ่ง x จะเท่ากับ สาม แล้ว x ของเราคืออะไร x ของเราคือหมู เพราะฉะนั้นหมู สาม ตัว อ่า ได้ สาม วิธีแล้วนะคะ วิธีแรกวาดภาพ วิธีที่สองสมการ วิธีที่สามสมการ สองตัวแปรนะคะ อีกวิธีหนึ่งคือวิธี ใช้ตัวเลือกไปแทนค่าในโจทย์นะคะใช้ตัวเลือกไปแทนค่าในโจทย์โดยที่เราจะต้องเข้าใจว่า โจทย์มันให้อะไรมาบ้างนะคะตรงนี้สำคัญมากเลยในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์นะคะอ่ะ เริ่มต้นเลย เราจะแทนค่าลงไปในโจทย์แล้วนะเราจะอ่ะ สมมุติว่าช้อยข้อที่หนึ่งเราเราเราอยากจะรู้ว่าช้อยข้อที่หนึ่งถูกต้องไหมนะคะเราก็ตรวจสอบดังนี้นะคะมันมีข้อมูลอยู่สองส่วนคือส่วนแรกเนี่ยต้องรวมกันได้สิบสองอีกส่วนหนึ่งขาของไก่อุ้ย ขาของไก่จะต้องมากกว่าขาของหมูอยู่หกขาเห็นไหมคะมันมีอยู่สองส่วนคือส่วนแรกต้องรวมกันได้สิบสองตัวส่วนที่สองขาของไก่ต้องมากกว่าขาของหมูหกตัวเอ้ยหกขาโทษทีค่ะหกขานะเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจสอบ เขาถามหาหมูถูกไหมคะถามหาหมูเพราะฉะนั้นแสดงว่าคำตอบตรงนี้คือหมูถูกไหมอ่าหมูแสดงว่าข้อนี้หมู หนึ่งตัว แสดงว่าเหลือไก่เท่าไหร่คะไก่สิบเอ็ดตัว ถูกไหม มีไก่สิบเอ็ดตัวเช็คขาเลย เช็คขาสิบเอ็ดตัวมียี่สิบสองขาหมูหนึ่งตัวมีสี่ขาแล้วต่างกันขาต่างกันหกขาไหม ไม่ใช่ถูกไหมคะไม่ใช่ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สอง หมูอันนี้คือหมูนะคะหมูสองเอาหมูไม่ใช่หมูหมูสองตัวเอาไก่ ไก่เท่าไหร่คะไก่สิบตัวเพราะต้องรวมกันเป็นสิบสองถูกไหมคะต้องรวมกันเป็นสิบสองเอาขาไก่สิบตัวขาก็มีอยู่ยี่สิบขาส่วนหมูสองตัวมีขาแปดขาผลต่างของขาเป็นหกไหมคะ ไม่ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่อีกส่วนข้อที่สาม มีหมูสามตัวเอานี้หมูนะคะหมูสามตัวแสดงว่ามีไก่อยู่เท่ากับเก้าตัวถูกไหมเก้าตัวก็เท่ากับสิบแปดขาส่วนอันนี้เท่ากับสาม สี่ สิบสองขาเป็นไงคะขาต่างกัน หกขาพอดีเลยตามเงื่อนไขของโจทย์เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละคือคำตอบอ่ะลองตรวจสอบข้อที่สี่ดูอีกทีนึงนะคะข้อที่สี่อันนี้คือหมูสี่ตัวเพราะฉะนั้นไก่มีอยู่เท่าไหร่คะแปดตัวหมู ไก่แปดตัวมีขาสิบหกขา หมูสี่ตัวมีขาสี่ สี่ สิบหกขามีขาเท่ากันข้อนี้ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเหลือแค่ข้อเดียวข้อที่สามนะคะในการในของคำตอบเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในโจทย์ข้อเดียวกันมันมีหลากหลายวิธีในการคิดนะคะ ก็ ลองฝึกทำค่ะจริงๆแล้วโจทย์เรื่องของการนับหัวนับขาอยู่ที่ความเข้าใจของโจทย์นะคะแล้วก็โจทย์มันก็จะวนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละนะ